เรามาอยู่ที่เชียงใหม่
วันนี้เราปีนี้เราอายุสามสิบเอ็ดแล้วผม
ซื้อกาแฟ
ไม่ได้ซื้อกาแฟอยากแปรงฟันครับกูจะได้ทำรายการไหมเนี่ย
แปดโมงมันกินไปสามแก้วแล้วนะ
ผมไม่ได้คิด
จะบอกว่าโฆษณากาแฟต้องเข้าแล้วไง
เขาที่เป็นบาริสต้า
กูจะพูด
สวัสดีครับ
เบาไว้เบาไอ้ พลังอะ
เอาพลังพลังเลยเหรอ
ตอนซ้อมมาแรงมากเลยอะเอาจริงแล้วก็
ได้ ห้าสี่
ห้าสี่คืออะไร ห้าสี่คืออะไรห้าสี่
ห้าสี่ก็เก้าไง
ห้าสี่เก้า
บวกบวกบวกกันบวกกันไม่คูณ
พิธีกรลุย
ครับสวัสดีครับวันนี้แหมเรามาอยู่ที่เชียงใหม่
วันนี้เราเราเราวันนี้นะครับเรามาถึงเชียงใหม่นะครับเพราะว่าคุณก้อยเนี่ยเขาอะไรวะคุยโทรศัพท์โอ้ ถ่าย ยูทูบ อยู่อ่ะ อ๋อโอเค ไม่ว่าอะไรครับอ้าววันนี้นะครับเรามาเชียงใหม่นะครับเพราะว่าก้อยเนี่ยเขาเคยมีความคิดตั้งนานแล้วว่าเขาเนี่ยอยากจะทำอะไรดีๆเนี่ยคืนสู่สังคมมั่งและผมพูดตามตรงนะตอนปีนี้โอ้ยเหี้ยอะไรเล่า
คุณคุณคุณก้อยอ่ะทำความดีเพื่อสังคมมาเป็นเรื่องปกติคือเขาบอกว่าเวลาเราคบคนอ่ะถ้าเราคบคนดีๆคบคนพาลพาลพา
ไปหาผิด
คบบัณฑิต
บัณฑิตพาลพาไปหาผล
คบน้องก้อย
ผมที่อะไรมา พูดกันตามตรงเลยผมเนี่ยทำ YouTube มาสองปีกว่าเกือบสามปีแล้วก็จะมีทั้งสนุกสนานมั่งลามกมั่งแล้วก็ดีมั่งเป็นบางคลิปแล้วก็ปีนี้เราอายุสามสิบเอ็ดแล้วผม ผมผมขอเขาเอง ผมขอเขาเอง ไม่ได้ซื้อกาแฟอยากแปรงฟันครับอยากแปรงฟันกูจะได้ทำรายการไหมเนี่ย
แปดโมงมันกินไปสามแก้วแล้วนะกาแฟเนี่ย
ไทยพูดอยู่
โอเค
เออผมไม่ได้คิด
จะบอกว่าโฆษณากาแฟต้องเข้าแล้วไง
มาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เข้าเนื้อ
เขาที่เป็นบาริสต้า
กูจะพูด คือผมจะบอกว่าปีนี้ผมอายุสามสิบเอ็ดแล้วผมก็เลยอยากจะทำอะไรที่มัน
ไปแปรงฟันแปรงฟัน พี่ตากล้องมีไหมขัดฟันไหมยืมหน่อย
ไม่ ไม่คือผมอะก็คิดว่าผมอะอยากทำอะไรที่มันโตขึ้นทางด้านความคิดผมอะก็ไปดูคลิปของพิมรี่พาย
ตอนแรกเรากะจะเอามาม่าปลากระป๋องมาให้ใช่ป่ะ แต่พิมพ์ว่าเรามาเจอ เราเจองานยากแล้วอะพี่
แล้วเราดูแล้วเรารู้สึกว่าปลื้มใจนะ
ใช่
กับสิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามีประโยชน์ต่อสังคมแล้วยอดวิวเยอะด้วยกูทำมันก็วิวน้อย
น้อยน้อยใจพูดสิพูดสิว่าน้อยใจ
น้อยใจแล้วหลังๆอะถ่ายคนไม่ค่อยดูกันสี่แสนเองห้าแสนเองอะไรเงี้ยก็เลยมาทางช่วยคนดีกว่าเออคลิปนี้เนี่ยจะออนวันที่ยี่สิบหกมีนาคมหลังจากวันเกิดผมยี่สิบห้ามีนาคมวันนี้ตั้งใจนะครับจะเอาคอมพิวเตอร์นะครับมามอบไปกับน้องๆนะครับโรงเรียนอะไรคุณก้อย
มูลนิธิมหาราช
มันลอยนะมันลอยนิดนึงแล้วเมื่อกี้
มูลนิธิมหาราชนะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ตรงนี้แปะลิงก์
มีมอบให้ผมไหม
ขอหน่อยขอหน่อย
นะ พรีเซนเตอร์แอดไว้ครับขอคอมเครื่องหนึ่งพร้อมการ์ดจอ
อ่ะ ลูกค้าดูอยู่แล้ว
แอดไว้ครับขอความกรุณานะครับมอบคอมพิวเตอร์ให้ให้คนขาดแคลนด้วยนะครับผมเพราะว่าคอมผมตอนนี้เก่ามากแล้ว
เออ
ใช้จริงแล้วก็เดี๋ยวถ่ายคลิปให้เยอะๆเลยแอดไว้ดีต่อใจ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 
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับมาดูอับดุลนะครับอับดุลตัวนี้นะครับถามได้ตอบ
ได้
ถามได้ตอบได้
ได้
ชายรู้จัก
ได้
หญิงรู้จักคนทางซ้ายใส่เสื้อสีอะไร
สีฟ้า
นี่คนทางซ้ายผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
นี่ลักษณะฟันเขาเป็นยังไง
สีทอง
สีทองหรือสีเหลืองคิดดีๆอับดุล
ฟันร่วง
ฟันร่วงเนี่ยคนข้างหลังผู้หญิงผู้ชาย
ชายหญิงชาย
นี่ลักษณะข้างหลังทางซ้ายเป็นยังไง
สว่าง
สว่าง
รู้แล้วล่ะคุณอยู่กับผู้ปลุกปั้นไง
อย่าเรียกว่าปลุกปั้นเรียกเรียกว่าตอนนี้พวกเราเกาะก้อยกันไปแล้ว
ป้าดีแล้ว
รู้สึกยังไงบ้างที่พวกผมเกาะคุณกันไปแล้วตอนนี้ทั้งโคตรพ่อโคตรแม่แล้วตอนนี้ชีวิตเมานะครับก็ให้ก้อยช่วยปั้นนะครับทำ YouTube มาตั้งนานแล้วคนไม่ดูแต่พอมีก้อยเป็นไง
เรียกได้ว่าเอาชีวิตรอดยอดวิวเป็นแสนเลย
ปกติปกติแกะของเล่นของมึงคนดูเลย
สามร้อย
พอมีก้อยมาตีกอล์ฟอะไร
เป็นแสน
รู้ทางแล้วใช่ไหม
รู้ทางแล้วต้องอยู่อยู่กับก้อยแล้ว
รู้
ผมก็เลยให้น้องก้อยนะครับมาด้วยครับที่เชียงใหม่นะครับเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่น้องก้อยเขาอยากทำอยู่แล้ว
ใช่
และผมมันก็ใช้นี่การเป็นพรีเซนเตอร์ให้เป็นประโยชน์โกบอย
ใช่ใช่
คุณภูมิใจในตัวผมไหมล่ะ
มันสุดยอดหัวขี้อยู่แล้วแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับแอดไว้นะครับ
โอ้โห
เขามอบ คอมพิวเตอร์ให้เรา
แอดไวซ์ดีต่อ
ครับ
แต่
ใจ
แต่จะบอกว่าคุณก้อยเป็นคนเลือกเอง
ครับ
ถามคุณก้อยว่าทำไมถึงเลือกโรงเรียนนี้
คือจริงๆแล้วมันมีเว็บค่ะที่เขียนไว้ว่าโรงเรียนไหนของเชียงใหม่ที่ต้องการการบริจาคบ้าง
ไม่ใช่ว่าใกล้สนามบินใช่ไหม
เลือกไกลด้วย
คือมึงเข้าใจป่ะว่าเขากำลังจะพูดอะไรดีๆอ่ะไอ้เหี้ยมึงก็แบบว่า
เลือกไกลด้วย เอางี้มันมีสิบที่แล้วเราดูก็เข้าไป search คือถ้าสมมุติว่าขึ้นไปอ่ะมันก็ต้องประมาณแบบหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงแต่เรามาได้แค่วันเดียว
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าเราจะได้ไปเจอโรงเรียนไปเจอเด็กๆด้วยเพราะฉะนั้นโรงเรียนเนี้ยตอบโจทย์ที่สุด
จริงๆเนี่ยยังมีอีกหลายโรงเรียนนะครับที่เขา
ใช่พี่เป็นที่ต้องการไป search ได้เลย
ที่เขาต้องการแบบโอกาสทางการศึกษา
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าวันนี้ในรอบหนึ่งเดือนนี้เรามีเวลาวันนี้วันที่สี่มีนาคมวันเดียวจริงๆแล้วเราก็
วันเดียว เพราะเราต้องกลับไปทำงาน
ต้องมาเช้าแล้วก็กลับเย็นนะครับแล้วก็ต้องทำอะไรหลายอย่างนะครับเราก็
ใช่ค่ะ ใช่
เลือกโรงเรียนที่เป็นไปได้ที่เราจะสามารถเดินทาง
สะดวกเขาสะดวกเราแล้วเขาก็ต้องการจริงๆใช่ใช่
สิบเครื่องนะวันเนี้ยโอ้โห
สิบ
สิบเครื่อง
ที่อื่นยังขาดแคลนอีกมากคือถ้าสมมติที่ไหนมีก็สามารถติดต่อมาได้นะ
เว็บอะไรของคุณเดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันสำหรับใครที่เผื่อใครที่อยากแบบช่วยเหลือน้องๆนะ
เพื่อน้องบนดอยสูงนะคะสามารถเข้าไปมันเป็นเพจแบบ
อ๋อเพื่อนน้องบนดอยสูงก็ที่เรามอบของให้ไงเออปลายปี
ก็คือก็ที่เรามอบใช่ซึ่งเพจนี้เขาจะรวมทุกอย่างเกี่ยวกับการบริจาคเอาไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นชื่อโรงเรียนหลายโรงเรียนมากไปดูค่ะ
อ่ะแล้วความเจ๋งของ เอส วาย ก็คือนี่ผมขออวยหน่อยนะ
อวยเลย
ขออวยการที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์นะครับคุณภูมิใจไหมว่าผมได้พรีเซนเตอร์ด้วย
นี่
ภูมิใจไหม
มาก
มาภูมิใจในตัวคุณนะ
ทำอะไรบ้างพรีเซนเตอร์ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ก็นี่แหละทำความดีดีต่อใจไม่ได้ไม่พอเราต้องดีต่อผู้คนด้วย
ดี
ดีต่อสังคมด้วยเราไปที่จังหวัดไหนนะครับเราก็มี Advice ครับเรามาที่เชียงใหม่นะครับเราก็มีสาขาของ Advice นะครับเพราะว่า Advice เนี่ยมีสามร้อยห้าสิบสาขานะทั่วประเทศรวมไปถึงสปปลาววันนี้เราก็เลยจะมาที่สาขาที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็ทางลูกค้าก็น่ารักมากเขาก็เต็มที่กับนิกกี้แล้วก็น้องก้อยมากๆเขาก็เลยบอกว่าโอเคเอาคอมพิวเตอร์ไปเลยสิบเครื่องมอบไปกับน้องๆมูลค่าเป็นแสนนะเป็นแสนนะเมาเป็นแสน
ไว้ดีต่อใจแล้วนิกกี้ดีต่อแฟนหรือเปล่า
ดีต่อก้อย
เออ
Advice ดีต่อใจนะครับใครมาที่เชียงใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับมาแวะที่ Advice นะครับสาขาช้างเผือกนะครับโอ้โหโคตรใหญ่เป็นพรีเซนเตอร์คู่ไปนะ
เอานี่เอานี่
แล้ววันนี้คุณนิกกี้มาสาขาไหนเนี่ย
เอาไม่ได้ฟังเลยก็เมื่อกี้บอกสาขาช้างเผือก
เออใช่
ไม่ได้ฟังเลย
ย้ำย้ำไงย้ำย้ำ
คือ มีหูไว้ขั้นสมอง
ย้ำย้ำ
โอเคต้องย้ำกันอีกทีนะครับ
ครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะย้ำปลายทางหวั่นไหวอกหักนะครับ
นั่นมันเพลงบอดี้สแลม
นี่นี่คือสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากนะครับที่ผมเป็น brand ambassador รู้สึกว่าเหมาะกับเรามากๆนะผมเคยคุยกับลูกค้า Advice เขาบอกว่าการที่ผมเป็น brand ambassador แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ของ Advice เนี่ยเป็นตัวเองได้เลยเพราะว่า
อืม
Advice เนี่ยเขาก็เป็นแบรนด์ที่สนิทสนมกับลูกค้า
อืม
เป็นกันเองติดดินเหมือนเราเป็นกันเองแบบเนี้ยเหมือน Advice นี่แหละสาขาของ
ครับ
Advice แต่ละสาขาเนี่ยเขายินดีที่จะให้ใครที่อยากรู้เรื่องอุปกรณ์คอมอยากสอบถามอะไรเนี่ยเข้ามาถามได้เลย
เข้ามาถามเข้ามาปรึกษาได้เลย
ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ไม่ว่า
ครับ
เออ
เข้ามาคุยได้เลยเพราะว่าพนักงานของ Advice นะครับ friendly ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านนะครับเดี๋ยวจะมีพนักงานชื่อพี่บอมรออยู่อ่ามา
ครับ ไปครับ
ตามพี่บอมไป
พี่บอมสวัสดีครับพี่บอมพี่บอมถามหน่อย Advice ที่นี่มีจำหน่ายอะไรบ้างพี่สาขาช้างเผือก
ก็ Advice เราจะมีจำหน่ายทั้งโน้ตบุ๊กนะครับเดสก์ท็อป all in one นะครับพี่
อ่า
แล้วก็คอมประกอบ คอมประกอบ ดี ไอ วาย แล้วก็เครื่องปริ้น accessory ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเคเบิล
ครับ อืม
แล้วก็ในส่วนของ network นะครับ เรามีขายจำหน่ายทุกอย่างนะครับผมก็เข้ามาใช้บริการได้นะครับ
อยากทำอะไรเนี่ยเข้ามาที่นี่คือจบนะ
จบทุกอย่างแน่นอนครับพี่
ครบจบในที่เดียว
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือ Advice ครับ
พี่บอมถามหน่อยดิแล้วในสาขาช้างเผือกเนี่ยอะไรที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้
กระแสตอนนี้น่าจะเป็นในส่วนของโน้ตบุ๊กครับโน้ตบุ๊ก gaming
gaming เหรอ
อ่าใช่ใช่ครับผม
ผมอะกำลังคิดว่าจะย้ายออฟฟิศใหม่แล้วก็จะจัดคอมให้พี่ช่วยจัดผมสักสักสี่เครื่องนะ
อืม
อ่าได้ครับพี่
ใช่ป่ะ
ยินดีให้พี่หรือว่าพี่จะไม่ต้องซื้อเชียงใหม่ไปซื้อที่สาขากรุงเทพหรือว่าทั่วประเทศได้เลยครับ
อ่า นี่
อ๋อก็คืออย่างที่คุณนิกกี้บอกสามร้อยห้าสิบสาขา
สามร้อยห้าสิบสาขาทั่วประเทศรวมถึงสปปลาว
ใช่ครับ
นะครับยังไม่พอนะครับเอฟ
โอ้ ครับ
ซี ครับเดี๋ยววันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเนี่ยใครที่อยากเจอกับผมนะครับก็มาเจอได้นะครับที่บูธของ Advice ในงาน Commart ที่ไบเทคบางนานะครับแล้วก็ใครที่อยากติดตามโปรโมชั่นนะครับก็ติดตามได้นะครับที่
อืม
Facebook ครับ ไอ จี Twitter Advice Club ได้เลยนะครับเพราะว่าแอดมินเนี่ยของแต่ละ Account ไม่ว่าจะเป็นพวกเฟซพวก ไอ จี Twitter เนี่ยเขาเป็นกันเองกับลูกค้า พี่บอมครับคืองี้ครับทางนิกกี้โกบอยเมาส์น้องก้อยสปอยเนี่ยเราอยากจะเอาคอมพิวเตอร์ครับไปมอบไปกับน้องๆ โรงเรียนมูลนิธิมหาราช ซึ่งที่นั่นเนี่ยเด็กๆเนี่ยก็ป หนึ่ง ถึงป หกแต่ถ้าโรงเรียนเนี่ยไม่มีคอมพิวเตอร์เลยนี่
ครับ
ผมอยากจะถามพี่ว่าแบบไหนที่จะเหมาะกับน้องๆเป็นสื่อในการเรียนการสอนนะพี่
ส่วนนี้ครับทางทาง Advice นะครับก็จะแนะนำเป็นในส่วนของตัว All in One จากทาง ASUS นะครับผม
เออ
อืมอืมอืม
ไหนอยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วพี่อ่า
อ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับพี่ได้ครับ
ดูนะครับน้องๆครับเพื่อนๆครับ ตัวไหนครับ
ตัว ตัวนี้เลยครับผม
ทำไมเหมือนเครื่องปริ้นเลยพี่คอมพิวเตอร์
ไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ครับ
เครื่องปริ้นนี่
อ๋อนี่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 
เออตัวนี้ตัวนี้ครับผม
เฮ้ยเยี่ยมันดูล้ำว่ะมันดูแบบ
โห ล้ำกว่าบ้านกูอีกอะ เด็กๆต้องแบบว่าโคตรดีใจอะผอต้องดีใจมากเป็นคอมพิวเตอร์
ดีใจดีใจ
all in one จาก ASUS เครื่องนึงเท่าไหร่พี่
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทครับผม
หมื่นสองพันเก้าร้อย
หมื่นสองพันเก้าร้อย
โอ้โห
โอ้ยอดครับ
ผมขอลูกค้ามาแล้วนะครับวันนี้นะครับ All in one จาก ASUS ครับจำนวน สิบ เครื่องราคารวมกว่า สองแสน บาทครับ โอ้
ยอดดีใจแทน
มอบไปกับน้องๆนะครับ
ยอด
น้อง
ขอบคุณ Advice นะครับ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เพราะว่าเพราะว่าโคบอยก็อยู่ในเหตุการณ์คือช่วงปีใหม่เราไปเออไหว้สวัสดีผู้บริหาร
อยู่อยู่
Advice นะครับแล้วเราก็มีการแบบนั่งคุยกันให้เราแบบเสนอไอเดียมาได้เต็มที่เลยว่าในฐานะที่เราเป็น
เออฮะ อืม
brand ambassador
ครับ
เราก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดเราทำอะไรร่วมกับ Advice น่ะเราอยากทำอะไรดีๆแบบเนี้ย
ครับ
Advice เขาก็บอกว่าเอาไปเลยเต็มที่
สุดยอด
ถ้าอยากจะให้ช่วยอะไรบอก
ไปจัดไม้หนูไป
ได้ครับ
ขอบคุณครับพี่บอม
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
พี่ว่าสวัสดีครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เชิญนะคุณพี่คุณพี่
อ่า
อ่าพี่เป็นลูกค้ามาใช้บริการที่
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
Advice สาขาช้างเผือกคุณพี่ชื่ออะไรครับ
อ่า
เปิ้ลค่ะ
พี่เปิ้ลวันนี้มาซื้ออะไรที่ Advice ครับ
เครื่องคอมพิวเตอร์ all in one ค่ะ
ครับ
อ๋อ
แบบนี้เลยเหรอ
แบบนี้เลย
แบบแบบนี้เลยค่ะ
อ่ะผมขายต่อ แปดพัน
เอายังไงดี
ทำไมทำไมถึงมาใช้บริการที่ Advice ครับพี่
อ๋อค่ะหนึ่งแอดไว้บริการดีนะคะแล้ว
เออ ครับ
ครับ
ก็สินค้าราคาก็คือตาม
มันชัดเจน
ก็ค่ะชัดเจน
เนาะตามราคาเลย
อืม
ค่ะ
อ่า
มาตรฐานอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเป็นลูกค้าของ Advice มานานหรือยังพี่
ก็หลายปีแล้วค่ะ
อ่า
ค่ะ
เราอยู่เชียงใหม่เราทำอะไรประกอบอาชีพอะไรพี่เปิ้ล
ขายคอมพิวเตอร์เหมือนกันค่ะแต่ก็มารับ
ออกมารับจาก
ของ
อ๋อ
Advice
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปขายอีกทีนึง
รู้สึกยังไงบ้างครับกับน้องชายผมที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Advice
เข้าไหมพี่เข้าไหม
เหมาะไหมเหมาะไหม
ก็ก็คือว่าเหมาะค่ะเหมาะค่ะแล้วก็หล่อด้วยค่ะ
เหมาะไหมเข้าไหม ไหน ไหนไหนพี่มาแล้วก็ฝาก
ฝากไปแปะหน้าร้านนี่หน่อย
เอาไปแปะด้านหลัง
แล้วถ้าอยากไปร้านพี่เปิ้ลร้านอยู่ที่ไหนชื่อร้านอะไร
ก็อยู่ในอาคารศูนย์คอมพิวเตอร์พลาซ่าค่ะที่เชียงใหม่ค่ะค่ะ
นี่ อ่ะโอเคเพื่อนขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับพี่เปิ้ลครับ
ค่ะ
เร่ครบยังสุดยอดนายน้อย
โอเค เรียบเรียบร้อยนะครับอ่าอย่าลืมนะครับใครที่จะมาแอดไว้นะครับที่เชียงใหม่นะครับพี่นะครับสาขาช้างเผือกนะครับนี่แอดไว้ช้างเผือกไปไปมอบของกับน้องๆครับผม
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะครับ คือเดือนหน้าเนี่ยผมจะมีโปรเจกต์พาคุณก้อยไปสานฝันไปเติมฝันก็คือพาคุณก้อยไปเรียนดำน้ำ
ครับ คือเราตกลงกันแล้วว่าก้อยตามใจผมด้วยการไปตีกอล์ฟเราก็ตามใจก้อยมั่งเดือนหน้าก้อยอยากไปดำน้ำแต่ถ้าพูดถึงเรื่องดำน้ำนะผู้หญิงคนนี้ก้อยยกที่รักของผมเนี่ย
ครับ ทำไมครับ นี่คือกำลัง
โกโกเคยดำน้ำได้นานสุดกี่นาที
ฟรีไดนะไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะ
อ่า
ไม่เกินสองนาทีก็เฮี้ยแล้วอ่ะ
สองนาทีโมตั้งนานนี่ก้อยเล่าให้ฟังนี่เคยดำน้ำนานสุดกี่นาที
ยี่สิบนาที
เฮ้ยดำเก่งเหรอ
เฮ้ย
ที่แท้
พอดีครับผอครับโรงเรียนผอเนี่ยคือน้องๆอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่มั่งครับผอครับ
เริ่มจากเจ็ดขวบครับเจ็ดขวบถึงสิบสองครับปหนึ่งถึงปหกครับ
แล้วตอนนี้โรงเรียนจริงๆแล้วเนี่ยขาดแคลนเรื่องอะไรมั่งครับ
หลายอย่างเลยครับอย่างเช่นคอมพิวเตอร์อุปกรณ์การเรียนอาคารเรียนสาธารณูปโภคต่างๆครับ
อืม อันนี้คือเป็นโรงเรียนรัฐบาลเหรอครับหรือว่า
เป็นโรงเรียนรัฐบาลครับ
ประชากรครูในนี้มีทั้งหมดกี่คนแล้วก็น้องๆนักเรียนมีกี่คนครับ
ครูที่เป็นข้าราชการมีทั้งหมดอยู่หกท่านจ้างเองอีกหนึ่งแล้วก็บุคลากรอย่างธุรการกับนักการภารโรงอีกสองรวมเป็นเก้าท่านนักเรียนมีทั้งหมดอยู่เก้าสิบคนครับ
เก้าสิบคนเออ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ผอพาเดินดูหน่อยนะ
พาเดินดูก่อนนะคะ
ครับครับได้
อ่ะพาไป
โอเค
เดินดู
ชมหน่อย
ได้เลย
ครับเชิญครับเชิญ
หน่อยนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ปออะไรคะปหนึ่งเรียนวิชาอะไรคะเนี่ยวิชา คณิตศาสตร์นะคะภาษาไทยด้วยอ๋อคุณครูคนเดียวสอนหลายวิชาเลยใช่ไหมครับ
ครับเราจะเป็นใช้ ดี แอล ที วี เป็นหลักคุณครูจะควบคุมหนึ่งคนแปดวิชาครับ
อ่า แล้วตอนนี้น้องๆเรียนคอมแบ่งเวลาเรียนกันยังไงครับครู
คุณครูก็จะพาเข้ามาในสัปดาห์ละหนึ่งครั้งแต่ปัญหาของเราก็คือเราไม่มีครูคอมพิวเตอร์ที่ครูประจำชั้นที่จะรับผิดชอบก็พาเข้ามา ก็เรียนเรียนตามตาม กำหนดการสอนครับ
อ๋อตามหลักสูตรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ
เข้ามาเรียนทีสมมติเด็กสี่ห้าสิบคนก็แบ่งกันไป
ลุมกันไป
ไม่ถึงครับเพราะเด็กบางบางห้องก็จะมีเพียงแค่แปดคนแต่บางห้องที่เยอะหน่อยก็คือห้องห้องปสองอย่างห้องกับห้องปห้า ยี่สิบคนก็ สองสาม คนต่อหนึ่งเครื่องประมาณนี้ครับ
แบ่งกันแบ่ง
อ๋อ ผอบอกว่ากล้วยแขกเนี่ยเป็นของดีของที่นี่ชิมสิของดีของโรงเรียนมูลนิธิมหาราชกล้วยแขกนะครับ อืมกรอบอืม กล้วยแขกในมือก็มีนะครับเมา พอครับเคยมีคนต่อยในโรงเรียนไหม <laughs> พอบอกว่าเดี๋ยวจะมีโชว์น้องๆใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเป็นโปรเจกต์ที่ผมเนี่ยคิดร่วมกับน้องก้อยนะครับแล้วก็น้องก้อยก็เป็นคนที่เออแนะนำให้มาโรงเรียนนี้
ตัวแทนโรงเรียนมีตัวแทนโรงเรียนไหม
อ่ะ มี
มีตัวแทนโรงเรียนไหมตัวแทนโรงเรียน
เอ อ
มา
อ่ะตบมือหน่อย
โตขึ้นหล่อนะโตขึ้นหล่อนะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อเด็กชายฉันทัศน์ จำทรครับ
ชื่อเล่นชื่อน้อง
ชื่อกันครับ
น้องการ
ภูมิใจไหมครับที่เราได้เรียนโรงเรียนนี้ครับ
ภูมิใจครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
อยากเป็น
เป็นคนใครวะ โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
นายกครับ นายก นายก
เด็กก็เป็นเด็กชายไง
ใช่
ครับ
โตขึ้นก็เป็นนายไง
ครับ
นายยกไปยกนู่นยกนี่มาวันนี้นะครับพี่นิกกี้พี่ก้อยนะครับมีของนะครับมามอบให้กับน้องๆแล้วก็อาจารย์ที่นี่ด้วยแล้วก็นอกจากเราแล้วนะครับต้องขอบคุณเลยแอดไว
ครับผม
นะครับมอบให้นะครับวันนี้มีคอมพิวเตอร์นะครับมามอบให้กับน้องๆด้วยนะครับ
ไป
ครับ
ในนามของโรงเรียนมูลที่มหาราชห้านะครับขอขอบคุณคุณนิกกี้คุณก้อยคุณเมาส์โกบอยแล้วก็คณะทุกท่านนะครับ
ครับ
ครับ
ที่ได้นำอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ขอขอบคุณแอดไว้นะครับที่ที่ช่วยเพราะว่าโรงเรียนของเราขาดอุปกรณ์ในในด้านนี้อยู่แล้วแล้วก็เด็กนักเรียนก็สามารถนำไปจัดการเรียนการสอนแล้วก็พัฒนานักเรียนต่อไปขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณน้องๆนะครับ
คืออย่างนี้ค่ะโรงเรียนมูลนิธิมหาราชเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้อยู่บนดอยเขาอยู่ในตัวเมืองแต่ด้วยความที่เขาว่าประกาศขอรับบริจาคใน Facebook เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราเลือกมาที่นี่ก่อนแต่พอเห็นโรงเรียนแล้วจริงๆก็คือค่อนข้างมีการแบบพัฒนาอยู่แล้วแต่เขาก็ยังขาดแคลนบางส่วนซึ่งจริงๆแล้วทุกคนอยากได้ข้อมูลไปหาได้แต่เรารู้สึกว่าเอาเราให้เขาไปแล้วสี่เครื่องเราก็เลยอยากให้อีกหกเครื่องกับโรงเรียนที่ลำบากจริงๆบนดอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่กี้ก็เลยลอง
อ่า
search ข้อมูลมีที่นึงที่เชียงรายคือค่อนข้างแบบว่าดูขาดแคลนเดี๋ยวเราจะลองโทรกันเดี๋ยวนี้เลยนะจ๊ะ
ครับ อ่ะสรุปเลยเดี๋ยววันนี้เราแบ่งเป็นอย่างนี้นะเราได้มาทั้งหมดสิบเครื่องมูลนิธิมหาราชเนี่ยสี่เครื่องแล้วก็โรงเรียนบนดอยที่เอ่อ
ครับ กำลังจะโทรเนี่ยตอนเนี้ย
ที่กำลังจะโทรเนี่ยสี่เครื่องแล้วอีกสองเครื่องเนี่ยเรามอบให้กับเรือนจำเพราะว่าโกบอยบอกว่าในเรือนจำเนี่ยเขาก็ต้องการคอมพิวเตอร์โอเคน้องก้อยโทรเลยสดๆเลย
ครับ
อ้าว
สวัสดีค่ะครูพลอยนิชาหรือเปล่าคะ
ค่ะ
โรงเรียนบ้านวาวีใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
สอบถามค่ะคืออยากจะทำการมอบคอมพิวเตอร์อะค่ะให้กับทางโรงเรียนจำนวนสี่เครื่องอะค่ะโรงเรียนอยู่ตรงไหนนะคะ
โรงเรียนอยู่อ่าดอยวาวีเลยค่ะอำเภอแม่สรวยค่ะ
จังหวัดเชียงรายใช่ไหมคะถ้าที่นี่
ใช่ค่ะ
ซึ่งปกติถ้าขึ้นดอยนี่เขาเขาเขามีให้ขึ้นไปส่งบ้างไหมคะหรือยังไงเอ่ย
เคอรี่มี เจ แอนด์ ที มีขนส่งทั่วไปอะค่ะ
อ๋อขึ้นได้เนาะ
ได้ค่ะ
ครูครูครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโรงเรียนมีคอมพิวเตอร์ไหมครับหรือไม่มีครับ
อืม
ตอนนี้มีประมาณสี่เครื่องค่ะ
สี่เครื่องมี
ซึ่งให้เด็ก
นักเรียนกี่คนคะ
มีนักเรียนหกสิบแปดค่ะ
หกสิบแปดคนสิงั้นเดี๋ยวจัดการส่งทางเคอรี่ให้นะคะครู
ได้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก็จะแนบภาพโรงเรียนของเอ่อโรงเรียนนี้ให้ดูนะคะที่ดอยวาวี
ถึงแล้วนะครับเรือนจำพิเศษเชียงใหม่นะครับอยู่กับโกบอยนะครับแล้วก็
ครับ ครับผม
พี่เจ้าหน้าที่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชินวัตรกับพี่ระวีวันนะครับพี่ชิน
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
วัตรครับทำอะไรอยู่ที่นี่ครับเรือนจำกลางเชียงใหม่ครับ
หัวหน้าฝ่ายสวัสดิการผู้ต้องขังนะครับ
ผมเนี่ยแล้วก็ทีมงานนะครับเอออยากจะเอาคอมพิวเตอร์นะครับแบบ all in one นะครับมาให้ทางเรือนจำกลางเชียงใหม่แม่แตงเนี่ยได้ใช้กัน
ครับ ฮะ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยพี่ๆผู้ต้องขังเขาจะมีโอกาสได้เข้ามาแบบว่าฝึกวิชาชีพทางคอมพิวเตอร์ไหมพี่
มีครับมี
อ่า
ทางทางโรงเรียนเอ่อลักษณะเหมือนโรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่นะครับครับ
ครับผม
วิชาชีพอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ทำไมโกบอยถึงอยากให้เราเอาคอมพิวเตอร์มามอบให้กับเรือนจำ
เอาจริงๆเลยนะพี่น้องผู้ต้องขังก็ดีหรือเป็นเจ้าหน้าที่ก็ดี
อืม ครับ
มาทีไรก็ให้การต้อนรับกบอยอยู่ตลอดเวลา
ครับสำหรับโกบอยคัทนะครับหนึ่งอย่างที่เขามีในวันนี้ได้ก็เพราะคำว่าเรือนจำเหมือนกัน
คำว่าเรือนจำเหมือนกัน
วันนี้ก็เลยอยากจะตอบแทนบุญคุณ
ใช่ครับ
ขอให้พี่เอาคอมพิวเตอร์ไปเป็นประโยชน์สูงสุดกับเรือนจำนะพี่นะ
ครับผม นะ
ครับผม
ขอให้พี่เป็นตัวแทนรับมอบจากคุณนิกกี้แล้วก็จากแอดไว้แล้วกันนะครับผม
นะครับ ได้ครับ เป็นยังไงมั่งคุณก้อยครั้งนี้บินมา
หนูว่าเขาได้ใช้จริงหนูว่าคอมพิวเตอร์เป็นอะไรที่ทั้งเด็กๆแล้วก็เรือนจำกลางอ่ะน่าจะได้ใช้จริงๆค่ะเชื่อว่าจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดแน่นอน
เออ เมาล่ะโอ้โหมาเกาะพวกเราวัน
ครับ
เป็นยังไง
นี้เป็นยังไงมั่งเออ
ดีใจมากที่ให้ติดสอยห้อยตามมาด้วย
ใช
ซึ่ง่ก็สามารถไปติดตามคลิปผมได้ที่ช่องเมาส์นัชชานะครับผม นะครับฝากด้วยนะครับ
แล้ว
เห็นเด็กๆรู้สึกยังไงเด็ก
ดีดีดีใจแทนเด็กเลย
ครับ
ก็อยากจะฝากถึงน้องๆทุกคนดีกว่านะครับอยากให้ทุกคนนะครับเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะแล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือนะครับแล้วก็โตไปตามวัยอย่าไปรีบโตเกินวัยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอมึงโตมึงก็อยากเด็กอะ
อ่า
ๆอ่าใช่ใช่จริง
ใช่
นะครับ
จริง
ใช่ใช่ใช่
เพราะถ้าเกิดเด็กแล้วนะใช้ชีวิตไปก่อนนะและที่สำคัญกว่านั้นก็คือ
อืม
กูก้มจนเห็นหัวล้านกูแล้วเนี่ย
ทำไมทำไม
อ้าวมันก็คือ brand ambassador ไง
เออ
นะครับใครนะครับที่กำลังแป๊บนึงนะกูถอดแมสพูดได้ไหม
เออเออได้
พูดไปเมื่อกี้จะเป็นลมมันเหม็นปากตัวเองอะ ใครนะครับที่กำลังมองหานะครับอุปกรณ์ไอทีราคาดีโปรโมชั่นเพียบนะครับเชิญมาช็อปและก็ใช้บริการกันได้นะครับที่
อ่ะ
Advice ทุกสาขาทั่วประเทศหรือว่าจะช็อปออนไลน์นะครับแบบดีต่อใจนะครับอ่ะทำตามหน่อย
ดีต่อใจไว้พ่อครับ
Advice ดีต่อใจ
ดีต่อใจนี่
ได้เลยนะครับที่ดับเบิลยู
ครับผม
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ
หรือจะ Facebook นะครับ แอดไว้คลับครับผม
อ่า
หรือจะ YouTube
ที่
Advice Club เหมือนกัน
เอออย่าลืมนะครับโปรโมชั่นเพียบนะครับทั้ง flash sale นะครับลดราคาไปเลยสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรเลขเบิ้ลนะครับ สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก อันนี้คือลดราคากันทั้งเว็บและโปรโมชั่นสินค้าราคาพิเศษ
ทั้งเว็บ
Advice นะครับออนไลน์เนี่ยเขาจัดกันทุกเดือนอย่าลืมติดตามโปรโมชั่นดีๆก็ไว้บอกแล้วนะครับ Facebook Advice Club YouTube Advice Club
ครับ
ไอ จี Advice Club Twitter Advice Club
ชื่อเดียวกันหมดเลย
และอย่าลืมนะครับนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว
ครบจบ ที่เดียว
สุดยอด
ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ขาอื่นทุกคนนะครับที่คอยเอ่อดูพวกเรานะครับ
ครับ
สนับสนุน
สนับสนุนนะครับ support พวกเรานะครับทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีวันนี้นะครับ เอฟ ซี ขาหื่นทำให้ชีวิตของทุกคนดีขึ้นนะ
ครับใช่ครับ
ผมดีขึ้นนะครับก้อยดีขึ้นเพราะ เอฟ ซี ขาหื่นไหม
ด้วยสิคะ
หรือเพราะตัวเอง
เอฟ ซี ขาหื่นค่ะ
อ่า
เมาอ่ะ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 
ผมก็ดีขึ้นเยอะเลยครับ ตอนนี้
ดีเพราะเอฟ ซี ขาอื่น
ดีเพราะก่อก้อยด้วยครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวรีบไปบ้านที่เชียงใหม่ต่อ
ครับผม
นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็กด sub เข้ามาเยอะนะครับที่เรารีบปิดไม่ใช่อะไรอยากให้เห็น ยืนรอ นานมากแล้วไม่ยอมเข้ามาสักทีไปว่าแล้วขึ้นรถไปเลย
ไปครับไปเลย
ไปอีพีหน้านะครับขอบคุณเอ็นไว้ด้วยครับ ขอขอบคุณ Advice และคอมพิวเตอร์ดีๆจาก ASUS นะครับที่สนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ครับสำหรับคลิปหน้าจะมีกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมที่ไหนติดตามได้ที่ Channel Nickynachat นะครับแล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมใครว่างไปเจอกับนิกกี้ที่งาน Commart บูธ Advice ครับ